สวัสดีค่ะทุกๆคนทุกๆท่านชาวนิรันดร์คอนโดนะคะ วันนี้ วันโกน เราก็เลยมี ได้ซื้อดอกไม้นะคะ ศาลปู่ย่าตายายนะคะ มีงบน้อยเราก็ทำน้อยค่ะ เราอันนี้ตายายกินคนละชุดนะคะ กินคนละชุด อันนี้ก็ให้น้องกุมาร แล้วก็พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้กินด้วยเขาจะมาลาไปทานนะคะนี่มีธูปให้นะคะธูปให้ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาไหว้ มาเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านพรหม เราตั้งแต่เรามาอยู่นี่เราก็โชคดีตลอดนะคะ ไม่ค่อยจะทุกข์จะอะไร แต่เป็นที่ตัวเราเองที่ว่าไม่เคยเข้าใจแต่ตอนนี้เราเข้าใจเราก็ มาบอกบุญต่อนะคะทุกคน เอ่อใครที่ว่าไม่เคยมา ไหว้ศาลตายายนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็พี่วินมอเตอร์ไซค์ช่วยตัดให้นะคะ คือถ้าเรามี บุญสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะเขาช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มีเมตตาทำบุญร่วมกับเราตลอดเวลาเลยตั้งแต่เราเริ่มทำงานมานะคะ ขอบคุณทุกท่านชาวนิรันดร์และก็คนภายนอกนะคะ เอา เราก็ เอาธูป มาวางไว้ให้คนเขา มาทำมาไหว้นะคะ นี่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่คุณนะคะเราเคารพศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนมีจิตวิญญาณนะคะ เรามาอยู่เรามาอาศัยท่านก็ปกปักรักษาเรานะคะสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีที่ เอ่อ เข้าใจเราคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> อย่าไปถือสาหาความกันเลยเนาะ เราก็เพิ่งเริ่ม เริ่มที่จะ เข้ามา โพสต์มาบอกบุญบอกผู้บอกคนนะคะอย่าถือสาธัญญาแม่ค้าคนสวยน่ารักคนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เอาอย่างนี้แล้วกัน ไหว้สวยๆไหว้งามๆขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกคน ที่มีใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญกับเราพรุ่งนี้วันพระนะคะ เราที่เรามา ไหว้ ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระเราก็จะไปวัด ทำให้เราไม่มีเวลามาทำ มาไหว้เพราะฉะนั้นวันโกนเราก็ไหว้กันได้นะคะทุกคนมาร่วมทำบุญกันนะคะมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันค่ะ